พากันมานั่งเล่นสนามหญ้าตอนเย็นนะ พี่กับน้องเขานะ จอดกับแจ็ค มันก็เย็นดีเด้เนาะ ยามมื้อแลงมาเนี่ย บรรยากาศดี อากาศเย็นๆ จักหน่อยหั้นนะ ไปนั่งก่อนลูกแจ็ค ไปพ้ออีหยังน้อ อยู่หั่นก็อยู่ดนเนี่ย จอดมานี่เลย ไปหาเด็ดบักแตงแม่นั่นล่ะอยู่หั่น หมาอีหยังมาสลาดแท้ฮะ ไปหาลักเด็ดบักแตงโมบักแตงอีหยังเฮาน่ะเด็ดเบิดเด้ บักถั่วคือกันกัดแซวซะ ฮู้แต่อันใดแม่แพงนะ แม่จับแม่ลูบอันใด สมมุติว่าแม่ไปลูบบักแตงบักถั่วจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิว่า โห อีแม่แพงตั๊วนี่ จัดการมันซะเลยสิว่าเด้ ทนาย เข้าไปเล่นในสวนแม่อีกแล้ว ออกมาเด้อ อย่าไปขี้ใส่หั้นเด้อ อย่าไปขี้ใส่สวนมะเขือพวงแม่นะ จอด จอดเลย ไปหาลักเอาหยังอีกบ่อยู่หั่นน่ะ ย่านไปลักบักแตงนั่นน่ะ